ยังมีการหารายได้ในวัยเรียนเหมือนกันของรุ่นระดับนักศึกษากันบ้างนะครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังตอนนี้หันมาเลี้ยงกุ้งขาวในโรงเรือนระบบปิดนะครับจับขายส่งตลาดได้ทั้งประสบการณ์ระหว่างเรียนแล้วก็ได้รายได้งามด้วยครับ สร้างบ่อโดมขึ้นมาเป็นโรงเรือนระบบปิดแบบนี้ครับสำหรับเพาะเลี้ยงกุ้งขาวที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้มีประสบการณ์ระหว่างเรียนด้วยการนำความรู้ทฤษฎีจากการเรียนในห้องนะครับมาสู่การปฏิบัติเลี้ยงกุ้งขาวแวนนามัยตั้งแต่การผลิตลูกกุ้งการเตรียมบ่อการเก็บข้อมูลเชิงวิชาการนะครับการให้อาหารแล้วก็จัดการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเลี้ยงด้วย จากการที่เลี้ยงก็ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจครับได้กุ้งขาวตัวโตตามขนาดที่ต้องการแล้วก็เลี้ยงเพียง 35 วันก็ได้กุ้งขาวขนาด 45 ตัวต่อ 1 กิโลกรัม การเลี้ยงกุ้งขาวในโรงเรือนระบบปิดนะครับจะใช้พื้นที่น้อยเหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยครับแต่ว่าอยากเลี้ยงกุ้งการบริหารจัดการควบคุมปัจจัยภายนอกทั้งลมฟ้าอากาศก็ทำได้ดีกว่าบ่อเปิดกลางแจ้งแบบเดิมๆนะครับการดูแลง่ายครับแต่ว่าก็มีข้อจำกัดในการระบายน้ำอยู่บ้างแต่ก็เป็นปัจจัยที่ยังควบคุมได้ซึ่งผลผลิตที่ได้ครับก็สามารถจับขายได้ในราคาสูงครับแบ่งขายกุ้งเป็นๆให้กับพ่อค้าคนกลางในราคากิโลกรัมละ 150-200 บาทเพื่อเป็นการลดความหนาแน่นในบ่อเลี้ยงกุ้งทำให้กุ้งที่เลี้ยงในบ่อจะได้มีขนาดโตขึ้นเหมาะสมกับขนาดพื้นที่เลี้ยงกุ้งนะครับที่สำคัญผลกำไรจากการเลี้ยงกุ้งขาวครับก็จะเป็นของนักศึกษาที่สามารถนำไปใช้จ่ายเป็นค่าเทอมแล้วก็เป็นการฝึกทักษะไว้ประกอบอาชีพด้วยครับ
ในการบริหารฟาร์มของพวกเรานะคะ พวกเราจะแบ่งเวรในการมาให้อาหารค่ะ แล้วก็อาหารของพวกเราเนี่ยค่ะ เราจะให้ปริมาณไม่เท่ากันในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เพราะเราต้องดูอัตราการเจริญเติบโตของกุ้งค่ะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการตลาดนะคะ พวกเราจะได้แบ่งกันไว้แล้วค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้ประสานงานทางด้านการตลาด การขาย แล้วก็ยังมีอีกส่วนก็คือการจดบันทึก การวัดคุณภาพน้ำการดูแลกุ้ง แล้วก็ส่วนเกี่ยวกับ การจัด ระเบียบฟาร์มอะค่ะ
สำหรับบ่อโดมที่ได้เห็นอยู่นี้ครับก็เป็น ครั้งแรกนะครับที่เปิดให้ นักศึกษาสามารถเข้ามาฝึกประสบการณ์ตรงในการเลี้ยงกุ้งภายใน สิ่งแวดล้อมที่เราจำกัดนะครับซึ่งบ่อโดมเนี่ยมีคุณลักษณะคือสามารถ บังแสงแล้วก็ กันฝนตกลงมาได้นะครับซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วเกษตรกรก็จะเลี้ยงกุ้งในพื้นที่เปิดนะครับซึ่งไม่สามารถควบคุมปัจจัยทางธรรมชาติได้อย่างเช่นฟ้าฝนหรือว่าแสงแดดนะครับซึ่งปัจจัยเหล่านี้มีผลต่อ ผลผลิตทางการเกษตรก็คือกุ้งที่อยู่ในบ่อนั่นเอง
พอเลี้ยงกุ้งได้ขนาดก็จับกุ้งเพื่อขายปลีกให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับแล้วก็รวมถึงบุคลากรในมหาวิทยาลัยด้วยในราคากิโลกรัมละ220 บาทนะครับจะได้กุ้งขนาด45 ตัวต่อ 1 กิโลกรัมซึ่งสามารถมาซื้อสดๆกันได้ที่หน้าโรงเรือนเลี้ยงกุ้งนะครับตอนนี้สร้างรายได้ถึง 45,000 บาทแล้วนะครับโดยที่ยังไม่ได้หักต้นทุนครับ จากความสำเร็จในการทำบ่อโดมเลี้ยงกุ้งแบบนี้ครับก็ไม่ได้ให้เฉพาะนักศึกษาเอาไว้ศึกษาอย่างเดียวเปิดให้ชาวบ้านคนภายนอกทั่วไปที่อยากเรียนรู้เนี่ยเข้าไปศึกษากันได้เพราะว่าทางมทร.เองก็ตั้งใจจะให้เป็นพื้นที่สร้างงานสร้างความรู้ไปด้วยกันครับ